ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับออกแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy นะครับดอกเบี้ยผลิบานเงินออมงอกเงย อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับแคมเปญนี้ฝากถอนโอนจ่ายได้ทุกวันนะครับไม่มีเงื่อนไขใดๆที่จะทำให้คุณต้อง ล็อกเงินฝากแต่อย่างใดนะครับเปิดบัญชีง่ายๆผ่าน SCB Easy หรือธนาคาร ไทยพาณิชย์ทุกสาขาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดเงินฝากแคมเปญ ของบัญชีออมทรัพย์ Easy นะครับเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก e-Passbook ที่มีบริการ Mobile Banking รับดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปีสำหรับยอดเงินฝาก 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับจำนวนเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ 1.5% จำนวนเงินฝากที่เกิน 1 ล้านบาท รับอัตราดอกเบี้ย 0.45% ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำง่ายๆ 500 บาทนะครับถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ไทยพาณิชย์ได้ด้วย scb easy app ได้ง่ายๆแถมโอนสะดวกด้วย scb easy app นะครับเช่นเดียวกัน ไม่ต้องพกสมุดให้ยุ่งยากเพราะเป็นแบบ e-passbook ไม่ต้องมี สมุดคู่ฝากแต่อย่างใดนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะส่งพวกเอกสารต่างๆมาทางอีเมลเนาะเป็นหน้าสมุดอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็น passbook คุณสามารถเก็บไอ้ตัวนั้นได้เผื่อคุณจะฝากธนาคารผ่านสาขานะครับหรือถ้าฝากธนาคารผ่านสาขาก็สามารถใช้แอปได้นะครับง่ายๆสะดวก ระยะเวลาการจ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับ ธนาคารจ่ายอัตราดอกเบี้ยวันที่ 25 ของแต่ละเดือนนะครับโดย ลูกค้าบุคคลธรรมดานะครับ ธนาคารจะทำการหักภาษีที่จ่าย 15% ของจำนวนดอกเบี้ยบัญชีออมทรัพย์ที่ได้รับรวมทุกบัญชีธนาคารนะครับ 20,000 บาทต่อปีหรือไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยเงินฝากตามที่กรมสรรพากรกำหนดสำหรับลูกค้านิติบุคคลธนาคารจะทำการหักภาษีที่จ่ายตามประเภทของนิติบุคคล เงื่อนไขหลักของตัวแคมเปญนี้ผู้ฝากต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไป 2. ต้องเปิดบัญชีในนามบุคคลเดียวเท่านั้นโดยจำกัด 1 ท่านต่อ 1 บัญชี 3. ลูกค้าต้องเป็นผู้ใช้บริการ SCB Easy Application กับธนาคารตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดไว้กรณีลูกค้าไม่เคยสมัครใช้บริการดังกล่าวต้องสมัครใช้บริการในวันที่เปิดบัญชีด้วย 4. นะครับกรณีบัญชีแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ e-passbook ลูกค้าจะต้องมีอีเมล address มาด้วยณวันที่เปิดบัญชีเพื่อรับอีเมลแจ้งเตือนนะครับอีเมล notification และ e-statement นะครับโดยลูกค้าจะได้รับเอกสารใบรับรองการเปิดบัญชีมอบให้ลูกค้าแทนสมุดคู่ฝาก เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนสิทธิประโยชน์ต่างๆสามารถฝากถอนโอนได้ตลอดเวลาไม่จำกัดจำนวนครั้ง สามารถทำรายการที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับสาขาของธนาคารให้บริการเฉพาะฝากเงินสดและฝากเช็ค ให้บริการปิดบัญชีเฉพาะสาขา บัญชีที่เปิดผ่านสาขาของธนาคารเท่านั้นไม่อนุญาตให้ทำรายการถอนเงินและโอนเงิน เครื่องบริการเงินด่วนเครื่อง CDM ATM และ VTM ทำการรายการถอนเงินสดได้ เครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติ CDM และเครื่อง VTM ทำการฝากเงินสดได้ กรณีถอนเงินสดถอนได้โดยบริการนะครับ ATM บริการเบิกถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรเงินสดนะครับ ทำรายการถอนเงินสดทำรายการได้เฉพาะตู้ ATM เท่านั้นของธนาคารเท่านั้นนะครับ SCB Easy Application ทำรายการโอนเงินจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy ไปบัญชีอื่นและมีค่าธรรมเนียมตามประกาศของธนาคารให้บริการปิดบัญชีเฉพาะบัญชีที่เปิดผ่าน SCB Easy Application ไม่มีกำหนดดำรงเงินฝากขั้นต่ำในบัญชีนะครับเงื่อนไขการหักภาษีและยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝากเป็นไปตาม ที่กรมสรรพากรกำหนดไว้นะครับแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขอื่นๆกรณีผิด เงื่อนไขการฝาก ค่ารักษาบัญชีคิดค่าธรรมเนียม50 บาทต่อเดือนเมื่อไม่เคลื่อนไหวบัญชีติดต่อกันนานถึง12 เดือนหรือมียอดเงินคงเหลือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2,000 บาทนะครับสามารถที่จะโทรสอบถาม 027777777 ได้นะครับหรือที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาเลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนหลักในการเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ และความปลอดภัย SCB Easy App นะครับ 1 เปิดบัญชีเงินฝาก เข้าไปที่ SCB Easy App นะครับแล้วก็เข้าไปที่ธุรกรรมของฉัน นะครับ 2 เลือกเมนูเปิดบัญชีเงินฝาก 3 อ่านเงื่อนไขการเปิดบัญชีทั้งหมดแล้วก็กดเริ่มต้นนะครับ 4 ไปยังหน้าเลือกประเภทบัญชีออมทรัพย์นะครับก็เลือกเป็นบัญชี Easy 5 นะครับระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน 12 หลักนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะ เลข 12 หลักด้านหลังนะครับกดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นคุณนะครับ ที่อยู่ต่างๆกดยืนยันเสร็จแล้วเลือกรับ OTP ผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วก็ระบบยืนยันทำรายการสำเร็จก็บันทึกสลิปได้เลยก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเปิดบัญชีง่ายๆนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ